อ้อมได้ด้วยนำเรียนว่าเรารักษาตัวให้รอดปลอดภัยไม่เป็นโรคเงินทองเดี๋ยวหาใหม่ได้
บทเรียนรัฐบาลอำนาจนิยมในสถานการณ์สู้ศึก COVID-19 แต่ในขณะนี้เนี่ย เมื่อมีการ ปิดประเทศ เมื่อมีการปิดสถานที่ทำงาน แล้วก็ให้มี social distance โอเคถูกต้องสุขภาพต้องมา เป็นที่หนึ่ง แต่ว่า ผลกระเทือนต่อชีวิตประชาชนนั้นเนี่ยมีผลกระเทือนทางเศรษฐกิจและสังคมอยู่เป็นจำนวนมากคือเราอยู่ในสภาพความไม่เท่าเทียม ทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมอยู่แล้ว มาเจอปัญหาวิกฤตโควิด ความไม่เท่าเทียมมันจะฟ้องร้องเราจะไม่เคยเห็นภาพเช่นนี้มาก่อน ก็คือผู้คน จะต้องเรียกว่าพากันไป แย่งชิง แล้วรัฐบาลใช้วิธีง่ายๆก็คือ ห้ามแจก ไม่งั้นเขาเอามาให้รัฐแจกเอง นะไปจับ ไปฟ้องร้องคนที่แจก ปรากฏการณ์แบบนี้ดิฉันไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ท่านอาจจะภาคภูมิใจคนติดเชื้อน้อยลง แต่ว่าคุณภาคภูมิใจไหมที่ประชาชนเนี่ย จะอดตาย ประชาชนไปแย่ง อาหารคุณไปจับคนไร้บ้านบอกว่าเขาขัดพรกฉุกเฉิน เขาไม่มีบ้านอยู่แล้วคุณรู้หรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันฟ้องร้องปัญหาโครงสร้างของอำนาจ ปัญหาโครงสร้างของเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำในสังคม คุณมีสิทธิภาคภูมิใจ แต่ว่า สายตาของคุณมองเห็นความทุกข์ของประชาชนหรือเปล่าคือคุณมีความภาคภูมิใจในการใช้พรกฉุกเฉินดังนั้นก็อาจจะเอาประมวลมาส่วนหนึ่งที่รัฐบาลนี้เนี่ย จะต้องถอดบทเรียน อันนี้เป็นบทเรียนเลยว่า คุณต้องมียุทธศาสตร์ ในประเด็นของการระบาดของโรคในเรื่องนี้และต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด นะคุณต้องเปลี่ยนใหม่ นะไม่ใช่เอาความมั่นคงเนี่ยของประเทศไปผูกกับ อาวุธยุทโธปกรณ์ แต่คุณต้องผูกอยู่กับสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี และสิ่งแวดล้อมที่ดีของประชาชน ในส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือ ไม่มีการทำงานด้านการข่าว อันนี้เรนก็ถือว่าสอบตกเหมือนกัน อันนี้ที่จริงมันเป็นเรื่องความมั่นคงนะแต่ประเทศอย่างเช่นเวียดนาม อย่างเช่นไต้หวัน อันนี้เขามีการข่าว แม้กระทั่งฮ่องกงเขาก็ยังทำได้ดี เวียดนามมีพรมแดนติดกับจีน ไต้หวันเนี่ยก็ใกล้ชิดกับจีนฮ่องกงก็ใกล้ชิดกับจีน แต่เขามีงานการข่าวก็คือสามารถที่จะรู้ได้ว่า ประเทศจีนกำลังมีปัญหาอะไรอยู่และคุณจะต้องมาแก้ ในประเทศของเราอันนี้นี่เรียกว่า พูดง่ายๆก็คือถือเป็นมหามิตรทำอะไรก็เชื่อหมดเขาบอกคุณใจเย็นๆไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยว แก้ปัญหาเองดังนั้นหมายความว่า ไม่ว่าจีนจะทำอะไรอย่างไรเนี่ย คุณไม่มีการข่าวเลย แสดงว่าคุณไม่ได้เป็นอิสระ ไม่ได้ยืนอยู่บนขาของตัวเองไม่ว่าจะเป็นองค์กรการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศชาตินั้นเบื่อมากกับปัญหาที่ว่า ภาวะการนำที่ไม่มีขืนแล้วต้องไปขึ้นต่อคนอื่นนะเพราะนั้นตรงนี้นี่ก็ถือว่าสอบตกอันดับต่อมาเนี่ยการประสานระหว่างกระทรวงคมนาคม การท่า ระหว่างกระทรวงต่างประเทศนะแล้วกระทรวงสาธารณสุข ตรงนี้แปลว่าล้มเหลวเพราะอะไรเพราะคุณไม่มีคณะทำงาน คุณปล่อยให้เข้ามาแต่ถ้าคุณประสานงานดี ปัญหาเริ่มต้นก็จะ มันจะไม่หนักหน่วงขนาดนี้ ก็จะนำมาสู่ว่าการบริหารจากที่ มีความเสียหายมีคณะแพทย์เข้ามา บอกว่าคุณปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ ก็เริ่มมีการปิดล็อกบล็อกอะไรต่างๆเข้ามา มีการรับฟังนี่เป็นความพยายามจะแก้ปัญหาดังที่เราได้พูดไปก่อนแล้วก็คือการบริหารจัดการ ของรัฐบาลอำนาจนิยมก็คือจะขัดขวาง โดยอ้างพรก.ไม่ว่าจะเป็นคนแจก นะคนแจกอาหาร การที่ประชาชนจะช่วยประชาชนกันเอง เป็นเน้น การต่อต้านพรก.ฉุกเฉิน ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือไม่มีการดำเนินคดี คุณไปจับรายเล็กๆคุณไปจับชาวบ้าน ในเรื่อง หน้ากากอนามัยรายเล็กๆนี่ถูกจับเป็นแถวแต่คำถามว่ารายใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีเนี่ยหายเงียบไปเลยนับต่อไปนี้ ถ้าคุณไม่ฟัง ประชาชน ถ้าคุณไม่ฟังผู้แทนราษฎร หรือคุณไม่ฟังทีมงานสาธารณสุข คุณจะเปิดล็อกหรือคุณจะทำต่อไปเนี่ย ถ้าคุณยังเป็นรัฐบาลอำนาจนิยมที่ขึ้นต่อท่านผู้นำอย่างเดียว คุณเอาแต่หน่วยงานความมั่นคง ภายใน ของคุณซึ่งไม่สันทัดเลยไม่สันทัดทั้งงานต่างประเทศ ไม่สันทัดทั้งข้อมูลในประเทศจริง นั่นก็มองว่า ต่อไปนี้ มันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการเปิดล็อก คุณจะเปิดล็อกยังไงและคุณจะบริหารต่อไปอย่างไร ถ้าคุณยังใช้ท่วงทำนองเผด็จการในการ ปิดเปิด เมืองและประเทศ ฉันคิดว่า เราจะเจอปัญหาครั้งใหญ่ คุณอย่าคิดว่าอันนี้มันเก่งแล้วมันดีแล้ว นะฉันยังคิดว่าผนรงจตกมเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ เพราะว่า นี่มันเป็นเรื่องของอำนาจนิยม มันไม่ใช่รัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยที่ฟังเสียงประชาชนเพราะนั้น บทเรียนของรัฐบาลอำนาจนิยมอันนี้เนี่ย มันได้ทำให้เกิดความทุกข์แม้คุณบอกว่าคนตายน้อยกว่าประเทศอื่น แต่มันทำให้เกิดความทุกข์มาก กับประชาชนเพราะว่าคุณจำเป็นต้องใช้มาตรการรุนแรง กับประเทศที่มีโครงสร้างมีปัญหาความยากจนอยู่แล้ว มันซ้ำเติม ชีวิตประชาชน จนเขาบอกเขาไม่กลัวตายแต่เขากลัวอดอยาก ดังนั้นปัญหาของเราปัญหาการตายมันก็เป็นปัญหาหนึ่ง ปัญหาที่จะทำให้คนติดเชื้อน้อยลงก็เป็นปัญหาหนึ่ง แต่มันเชื่อมโยง กับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคม ถ้าเราทำไม่ดี หายนะที่รออยู่ข้างหน้า อาจจะไม่ใช่จำนวนตัวเลขการตาย จำนวนตัวเลขการตายเราอาจจะดูดีกว่าประเทศอื่น แต่ ตัวเลขคนฆ่าตัวตาย ตัวเลขของ ความทุกข์ยากคนอดตายแล้วก็ความทุกข์เนี่ย ของเราเนี่ยมันจะมากกว่าประเทศอื่นเพราะว่าโครงสร้างของเรามันแตกต่างกัน เราต้องการสุขภาพดีทั่วหน้า เราต้องการการศึกษาดีทั่วหน้า เราต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดี นะทั่วหน้า แต่ว่ามันจะไม่ใช่ รัฐบาลอำนาจนิยมจะทำให้เราเกิดความหายนะทั่วหน้า